นี่นะครับจะ ลองเมนูคั่วปลาไหลนานะครับ อันนี้เป็น ไอยอดมะระขี้นกนะครับอันเนี้ยแล้วก็มี ใบกะเพรานะครับ แล้วก็มี พริกแกงโคราช มีลูกโดด ใบมะกรูด แล้วก็กระชาย เทียม แล้วก็พริกไทย แล้วก็มีปลาไหลนานะครับ ประมาณสามขีด สามร้อยกรัมนะครับ ก็จะมีแค่ใส่แค่นี้นะครับ พริกรสแล้วก็ปลาเขียว ผงนัว น้ำมัน นิดนึง นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะใส่น้ำมันไปไม่เยอะนะครับ กะว่า ปลาไหลมันสามขีดก็เอาแค่ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับสามที หนึ่ง สอง เดี๋ยวมันจะเลี่ยนนะครับ น้ำมันมันจะลอย เวลาคั่วไปแล้วผัดไปแล้ว กระเทียมนะครับ กระเทียมก็แล้วแต่ความชอบเลย ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอม แต่อย่าใส่หลายๆมันเปลือง แล้วก็นะครับพริกแกงโคราชนะครับ แล้วแต่ใส่เลยครับว่า กะให้มัน กับสามขีดนะครับปลาไหล เนี่ยยิ่งยิ่งเผ็ดยิ่งแบบไม่คาวนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับว่ามันมีไอ้นี่ครับด้วยครับลูกโดดนะครับ ลูกโดด เนี่ยใส่ไปด้วย <laughs> บันเทิงเลยครับทีนี้ลูกโดด ทีนี้นะครับผมก็จะ เปิดไฟคั่วเครื่องแกงนะครับ ให้มันแบบ หอมๆจักหน่อยนะครับ สังเกตไฟที่ใช้นะครับ เป็นไฟอ่อนที่สุดนะครับ ถ้าไฟแรงมันจะไหม้ มันสิไหม้ นี่แบบว่ามัน นะครับว่าแบบ ไฟอ่อนไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆอ่า คิดว่ามันกระเทียมมันออกสีหอมๆแล้วสิไหม้ๆจักหน่อย แต่ว่าบ่ไหม้เดะครับ ก็สิใส่ปลาไหลเข้าไปคั่วในนี้ อืมมีกลิ่นมีกลิ่นกระเทียมออกแล้ว บัดทีนี้ผมก็สิใส่ปลาไหลเข้าไปนะครับ ในในปลาไหลนี่ผมสิใส่เกลือ อั่น เกลือแบบบ้านๆไปจักหน่อยหนึ่ง ครับ เวลาแต่ว่าเราใส่น้ำปลาครับผมสิบ่ใส่หลายเดะ อ่า ขีดหนึ่งน่ะปลาไหลขีดหนึ่งมันต่อครึ่งช้อนโต๊ะเราก็ต้องลดน้ำปลาลงมาอีก บัดนี้ก็เอา เอาปลาไหล คั่วลงนะครับ ให้พอว่ามันสิสุกจักหน่อย ก็ใส่ นี่ครับน้ำนี่จักหน่อย น้ำ น้ำสิง น้ำ ธรรมดานะครับ น้ำธรรมดา คั่วไป บัดนี้นะครับผมก็สิใส่อั่น ไอ้กระชาย พริกโดด แล้วก็ ใบมะกรูดนะครับ ลงไปผัดคั่วนำให้ คั่ว คั่วเข้าไปนำกัน ครับ หน้าตามันก็สิประมาณนี้ครับ นี่ ผมก็สิเติมน้ำ ทิ้งไปนะครับ แล้วก็ผมก็สิปรุง ใส่น้ำก็ประมาณสามทัพพีครับ ใส่เข้าไปในนี่สามทัพพี บัดนี้ผมก็สิปรุงนะครับ อันนี้มัน ประมาณ เกือบครึ่งช้อนโต๊ะนะครับอันนี้ น้ำปลาทิพรสใส่ไปสาม สามรอบ ครึ่งชึ่งช้อนโต๊ะสามรอบ อืม แต่ว่าบ่ถึงครึ่งหรอกครับ เพราะว่ามันมี เพราะว่า มันต้องเผื่อเกลือให้เราใส่ไปใน อันนี้นำ อันนี้ก็เป็นซอสฝาเขียวนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะให้มันแค่มันให้มันมันมีกลิ่นหอมครับ ถ้าใส่หลายมันสิเค็ม ใส่สามรอบคือกัน สุดท้ายนะครับเราก็ อูมามินะครับ ผงนัวเราแล้วแต่เราสิมัก อืม ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อย โอเค นี่ครับให้มันฟด นะครับ บัดทีนี้เราซิมเบิ่งนะครับว่ามันเป็นรสชาติจั่งใด เราเติมเพิ่ม เติมเติมแต่งเอาอีกครับ ใส่น้ำตาลก็ได้นิดนึง แล้วแต่ผู้มัก เมื่อกี้ผม ผมซิมแล้วครับ แบบว่าบ่ต้องเติมหยังแล้ว น้ำตาลผมบ่ใส่ มันสิออกเค็มเค็มจักหน่อยนึงบ่ได้เค็มหลายนะครับ กินกับข้าวสวยพอดีเลย บัดทีนี้ คิดว่าปลาไหลมัน ไอ้น้ำ น้ำซุปน้ำหยังนี่มันเข้ากับ น้ำกระดูก น้ำกระดูกปลาไหลเนี่ยมันเข้า จนว่ามันนัวใส่กันแล้วกับเครื่องปรุงนะครับ บัดทีนี้เราก็สิใส่ตัวสุดท้ายนี่ครับ ใบกะเพรา ใบกะเพรากับผักไส่ นี่ ใส่ไปครับ แล้วก็ทีนี้ผมก็สิ คนจนว่ามันสลดแล้วผมก็สิเซา จบข่าวเลยครับ เบิ่งครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ เมนูหน้าตามันก็สิเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย นี่ คั่วปลาไหล สูตรมั่ว <laughs> โอเค ใส่บักสองซาว สักหน่อยนึง เด้อพี่น้อง คั่ว ปลาไหล จัดจ้าน ดูสีซะก่อนนะครับ โอ้โห ลูกโดด เด้อมาเด้อ ทีเด็ดเลยครับ ทีเด็ด โอเค